สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมเจ็บร่วมช้ำสามัคคีคือพลังหนุนนำคุณธรรมคือกตเวทิตา
ขอเปิดงานวันพี่รักน้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทุกคนได้มีโอกาสได้พบเจอกันแล้วก็มีความสุขในงานวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกสมาคม นายกสมาคมชื่อพี่อะไรนะ พี่เท่เอาใหม่นายกสมาคมชื่อพี่อะไรครับ พี่เท่เขาเท่จริงๆแหละ ชื่อจริงชื่อว่าเทวพงศ์นะครับนามสกุลพวงเพชรนะฮะคิดดูรวยไม่รวยอ่ะพวงเป็นเพชรคิดดูดิ นะครับก็คือขอบคุณท่านนายกสมาคมอาจารย์เทวพงศ์พวงเพชรนะครับที่ท่านได้กรุณา จริงๆพี่เท่เนี่ยงานยุ่งมากเพราะท่านเป็นเหรัญญิกเป็นกรรมการใหญ่ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยด้วยนะครับนายกของสมาคมของเรานะเป็นคนมีความสามารถนะครับแม้กระทั่งนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยปัจจุบันก็คือศิษย์เก่าของเราเช่นกันพี่เกียเอกมลพี่เอกมลแพทยานันท์เนี่ยเป็นศิษย์เก่าเรานะครับ แล้วก็จบจากต่างประเทศด้วยนะครับส่วนตัวอาจารย์เท่เนี่ยจบปริญญาโทจากจุฬานะครับจบตรีที่ธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ กรรมการของสมาคมคนบอดประเทศไทยหลายคนก็เป็นศิษย์เก่าเราทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าเนี่ยของเราเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพน้องๆก็จง ตั้งใจแล้ววันหนึ่งเมื่อน้องเป็นผู้ใหญ่โตขึ้นก็ให้รักษาประเพณีอย่างนี้พี่รักน้องก็คือพี่ดูแลน้องๆน้องก็รักพี่แล้วเราก็ดูแลกันเราไม่ก้าวร้าวเราจะให้เกียรติกันนะครับระหว่างพี่สถาบันของเราน้องสถาบันของเรานะครับ
เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ทางสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ได้จัดงานวันพี่รักน้องประจำปี 2565 ให้กับน้องๆในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ โดยในงานดังกล่าวนี้มีสมาชิกของสมาคม ศิษย์เก่า และอาสาสมัครจิตอาสา ไปร่วมงานกันอย่างมากมาย โดยทางสมาคมขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการร่วมสนับสนุนซุ้มอาหาร การสนับสนุนของขวัญของรางวัลเพื่อแจกให้กับน้องๆเด็กนักเรียนในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ขอขอบคุณจิตอาสาและขอขอบคุณนักร้องที่มาร่วมสร้างความสนุกในงาน และสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้ ทางสมาคมต้องขอขอบคุณมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งได้ให้ทางสมาคมได้ใช้สถานที่และอำนวยความสะดวกในการจัดงานครั้งนี้ และหวังว่าในงานวันพี่รักน้องปีหน้าพวกเราจะกลับมาพบกันใหม่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนซุ้มอาหาร ซุ้มก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก ซุ้มหมูสะเต๊ะ ซุ้มทอดมันกุ้งของร้านทอดมันกุ้งศิษย์เก่า ซุ้มลูกชิ้นปลาระเบิดไก่ป๊อปของคุณเอ๋ อัยวรินทร์ ซุ้มมะม่วงน้ำปลาหวานของคุณอุดมเรืองโชติพานิช ซุ้มไอติมไผ่ทองของคุณเจี๊ยบชนาการเอี่ยมชมนาค
ไอติมเดินเข้าไปเอาเลยไอติมเดินเข้าไปเอาเลยครับเดินไปเลยไอติม
ซุ้มมินิโดนัทช็อกโกแลตของคุณจันวราพรทิสานุรักษ์
ไอติมสองแท่งรสอะไรจ๊ะ ช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่เอาอะไรจ๊ะไอติม
ซุ้มซาลาเปาของคุณอนุรักษ์ปฐมลิขิตการ ซุ้มลูกชิ้นทอด ไส้กรอกทอด น้ำส้ม ขนม วุ้นของคุณน็อตพิเชษฐ์เล็งสุขฉาย ซุ้มซูชิของคุณกิฟต์กันตยาแซ่ตั้ง ซุ้มเค้กวุ้นของคุณวนิดา ซุ้มน้ำของคุณขันติ ซุ้มเฟรนช์ฟรายของอาจารย์พิสิทธิ์ ซุ้มข้าวเหนียวส้มตำไก่อบโอ่งของผู้สนับสนุนหลัก ซุ้มข้าวเหนียวไก่ทอดของร้านไก่ทอดดาวจ๋าปากเกร็ด ซุ้มขนมปังเทวดาของคุณจุฑารัตน์เจริญชาติ ซุ้มยำแหนมของคุณนิวโชคชัย ซุ้มบราวนี่ของชมรมเยาวชนตาบอดไทย ซุ้มเครื่องดื่มชง ไส้กรอกวุ้นเส้น โรตีทอด ไอศกรีมทอดของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ซุ้มข้าวหมกไก่ของ Call Center BLA ซุ้มลอดช่องวัดเจดของครอบครัวเจริญสุขและเพื่อนๆ ซุ้มกระเพาะปลาของคุณต้นชวลิตจันทร์ขำ ขอขอบคุณนักร้องและวงดนตรีที่มาร่วมสร้างความสนุกสนาน
พยายามจะหมดปัญญา ได้เวลาก็มารักกัน คือเท่าไรมันยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกันมันบอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นดังเดิมต่อให้เชื่อไปเสร็จผูกรักเอาไว้ทุกครั้งที่ได้คงได้แค่เปิดยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว ว่า จะรักทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น ฉันนั้นทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝันแต่อย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน ตรงนี้ให้ทรมาน ขอบใจเธอที่ทนกันมา อุตส่าห์ร้อนแรงกับฉันตั้งไกล ฉันก็มีเพียงหัวใจที่ให้เธอได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไรและไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองขอโทษที ที่วันนี้ ดีไม่พอต่อให้เชื่อไปเสร็จผูกรังเอาไว้เหนียวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยืดแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น ที่ฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน แต่ยังไงก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน เรารักนี้ต้องลำลา มันเพราะฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมา ก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตนี้ได้มีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ ที่รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น ที่ฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝันแต่ยังไงก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ทรมาน มันเพราะรักนี้ต้องลำลา มันเพราะฉันคือคนที่เสียน้ำตา แต่แล้วมา ก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตนี้ได้มีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ
ไม่สนใจ ว่ามาจากไหน ไม่สนใจ ใครก็ได้สำหรับตัวฉัน
ฟุตบอลประเพณีเชื่อมสัมพันธ์ ระหว่างศิษย์เก่ากับศิษย์ปัจจุบัน
ผู้จัดการทีมศิษย์ปัจจุบันมาแล้วครับเดินทางเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งลงเครื่องมา
ครับเมื่อกี้แกไปโยกนะฮะไปดูน้ำใสเหลืองหน่อย
อมฤตใช่ไหมครับ
ไม่ดื่มน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยฮะ
เอ้แล้วไอ้เพิ่งลงเครื่องขึ้นเครื่องจากสุรินทร์มาครับ
กระติกน้ำนี่เดี๋ยวศิษย์เก่าพักครึ่งมาเอาน้ำด้วยนะครับน้ำมีกระติกตรงไหนเอาไปแจกน้องๆด้วยนะ แค่เอาให้เงินน้ำอยู่เรื่องน้ำอยู่ถังแดงตรงมุมแบ็คศิษย์เก่า ถังแดงเลย
ลูกนี้ ใช้ได้ครับ อันนี้เป็นศิษย์เก่าโอ้ขอโทษครับ
เดี๋ยวตอนเลิก
ไม่ให้บังครับ
ตอนพักครึ่งนะส่งตัวแทนมาเอาน้ำเอาสปอนเซอร์ไปกินนะครับ
บัง
ทั้งสองทีมนะกรรมการด้วย
ไม่ได้ครับเดี๋ยว
น้ำดื่มกับสปอนเซอร์นะครับมีพร้อม ขวดทิ้งลงในถังขยะเลยครับถังขยะมี
เอาทีมปัจจุบันเล่นดีๆหน่อย
สวัสดีครับ บัญชาพัฒนาเมื่อกี้เจอท่ายากคุกเข่า
นี่เป็นพื้นที่ของกรรมการ ตอนนี้ชุลมุนกันอยู่ตรงกลางแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้าย
เข้าอีกแล้วครับหมายเลขยิง
ศิษย์เก่าหมายเลข14ครับ
14คือ
บัญชา
บัญชาทีมชาติ
พันใต้นะครับโอ้โห
บอลทำได้บัญชาทีมชาติครับบัญชาโร
โกบอลนะครับตอนนี้
บัญชาโร บัญชาบราซิล
มาจากเม็กซิโกหรือบราซิลครับ
บัญชาโรครับ บางทีเขาเล่นกัญชาครับผม
สายเขียวใช่ไหมครับ
สายเขียวครับ
โอเค ลากมายิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห อาริวโนบอลแล้วเซฟไม่ได้ครับ ลูกนี้ เป่าไหมครับเป่าเดี๋ยวเช็ค VAR ครับ
ลูกนี้ครับกรรมการให้ศิษย์เก่าได้ตั้งเตะ
ได้ฟาวล์ครับลูกนี้ได้ฟาวล์นะครับ
ฟาวครับ ลูกนี้เจอขัดขาถึงไข่นะครับ ศิษย์ปัจจุบันวิ่งไม่ทันและขัดขาถึงไข่เพราะความใหญ่สู้ไม่ได้ครับ
เป็นเส้นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
เส้นทางรักนะ ศิษย์เก่าได้เตะฟรีคิกนะครับยาวมา
คุณ บอลสาดยาวขึ้นไป
ไม่เข้านะครับ
ครับคุณสุพนัทสาดยาวขึ้นไปแล้ว เข้าแบ็คเหมือนเดิมนะครับ
ต้องเอาขันมาด้วยนะครับลูกนี้สาด
ครับ ครับ
ครับส่งมานะครับให้ศิษย์ปัจจุบันนะหมายเลข 11เตะขึ้นมาทางปีกขวา
เราเล่นปีกขวา เข้า เก่า เราเล่นบอลสูตรคลาสสิกครับเราเล่นบอลกติกาคลาสสิกของสมาของโรงเรียนตาบอดกรุงเทพครับผม จะมีแบ็คสลับคนเหนื่อยครับเหนื่อยครับ
บัญชานะครับลากขึ้นมานะครับศิษย์เก่าลากขึ้นมา ส่งเข้าไปกลางสนามตรงนี้ชุลมุนกันอยู่ ทางด้านริม อภิภพหมายเลข10ลากไปไม่ผ่านเอกภพนะครับ ส่งมาให้บัญชาเลยนะบัญชามิดฟิลด์ลากหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาลากไปทางด้านซ้าย ตรงนี้ออกไปแล้ว
มอบของขวัญให้แก่น้องๆนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ
หน่อย ไม่อิ่มอันนี้คือไม่อิ่มเหรอครับ ใครอิ่มปรบมือหน่อย ใครอิ่มแต่ยังกินได้อีกปรบมือหน่อย ครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็เนื่องจากอย่างที่บอกว่าปีนี้ก็ยังมีโควิดอยู่กิจกรรมก็อาจจะยังไม่กลับมาเต็มที่ทั้งหมดนะครับแต่ก็ พี่ๆทุกคนทั้งที่กลับไปแล้วแล้วก็ยังอยู่นะครับก็ได้พยายามหาอาหารที่คิดว่า อร่อย ที่คิดว่าดีนะครับมาให้น้องๆได้กินในวันนี้นะครับ ใครคิดว่ากินมากสุด ใครกินไอติมไป10โคนมีไหม นะครับ อ๋อลุงทูลอันนี้นายอดีตนายกไพฑูรย์ยังไม่ได้กินเลย นะครับ มาครบหรือยังครับ น้องๆอนุบาลขอเสียงปรบมือน้องอนุบาลปรบมือหน่อยครับ อนุบาลป.1 ถึงป.4 ปรบมือหน่อยป.1 ถึงป.4 ป.5 ป.6 เรียนร่วมปรบมือหน่อยเรียนร่วม เรียนร่วมนี่พวกนักเลงแถวหลัง นะครับ อันนี้ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรครับเพราะว่าสมัยรุ่นพี่เวลายิ่งโตยิ่งดื้อสิ่งใด ได้ดังใจหวังนะครับมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตั้งใจเรียนนะครับก็ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ก็โอกาสนี้ก็ ถ้าน้องเรียนร่วมก็อย่าลืมไปสมัครเป็นสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าด้วยนะครับ ถ้าในโอกาสนี้ก็ขอถือโอกาสปิดงานวันพี่รักน้องประจำปี 2565 ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราโชคดีที่เราแสนภูมิใจ
ร่วมเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เล็กจนใหญ่
ผูกพันรักใครเราล้อมใจเข้าด้วยกัน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ